สวัสดีครับ บันทึกลับสามก๊ก คลิปนี้เราจะมาตะลุย dungeon ห้วงมิติกันนะครับ เป็น dungeon ห้วงมิติตัวที่ 3 นะหนังสือหนานหัว ก็ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ผ่านเนี่ยก็จะงงๆนิดนึงนะอาจจะต้องเสียเวลาตีนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า จะต้องไปทางไหนถึงจะสามารถเคลียร์ด่านนี้ได้นะครับ ด่านนี้ก็จะเป็น ตัวเข้ามาตรงกลางนะเข้ายันถ้าเกิดว่าไปไม่ถูกทางหินก็จะปิดหมดก็จะไม่สามารถเข้าได้นะครับก็จะต้องเริ่มใหม่ แล้วก็มีหีบสมบัติด้านบน แล้วก็ เรียกว่าคัมภีร์ด้านขวา ตัวนี้นะหนังสือหนานหัวของสำคัญนะ ก็ ถ้าเกิดว่าเราไปผิดทาง ก็จะไม่ผ่านด่านนี้นะเพราะงั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปทางไหนจึงสามารถผ่านด่านนี้ได้นะแล้วก็เก็บของได้ครบนะครับ เริ่มเลยนะ ก็กดข้ามไปเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าพลังเท่าไหร่ถึงจะสามารถผ่านตัวนี้ได้ง่ายๆนะ แต่ว่าตอนนี้ก็พลังเยอะแล้ว เพิ่งมาลงนะ เห็นว่าพลัง 7,000 ก็สามารถ ผ่านได้ไม่ยากแล้วนะออกกดโดนผิดเลย มาทางซ้ายเรื่อยๆนะ การเลือกบัฟก็เป็นสิ่งสำคัญนะ ทางซ้ายตัวนี้นะ ก็เลาะทางซ้ายมาเรื่อยๆเห็นไหมตอนนี้ก็ถึงตรงนี้แล้ว ก็จะเข้ามาตรง นี้เห็นว่าปิดหินปิดแล้วนะแต่ว่าเรามาถูกทางก็ เข้ามารับของก่อน ได้ทอง800แล้วก็กดรับยัน ป่าเปิดเรียบร้อยนะก็มารับของ ได้ยา ทีนี้เราจะไปทางไหนก็ได้หมดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ง่ายแล้วจะไปทางไหนก็ได้นะ บัฟที่ผมใช้ก็เป็นเน้นโจมตีป้องกันนะเป็นเน้นโจมตีได้ทองอีก 1,200 จำทางไม่ได้นะเนี่ย โอเค เรียบร้อยนะครับ ได้ คัมภีร์มาแล้ว ตรงนี้ได้สมบัติ ได้ สมบัติจริงๆนะได้10 อันนะ โอเคเหลืออีก1กล่อง อยู่ตรงไหนอีก1กล่อง มาหากันนะผมก็ลืมแล้วนะ อยู่ตรงไหนนะ จะอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะจำไม่ได้แล้วอ่ะ เฮ้ยถ้าอยู่ตรงนี้แล้วจะเข้ายังไงนะ มา เปิดหมดแผนที่แล้วนะเนี่ย นี่ไงเจอแล้วนะสมบัติ อ้อมมาทางนี้นะโอเคเรียบร้อยเกือบหาไม่เจอแล้วนะลืม อ่ะก็เสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวออกไปดูกันว่า พลังจะเท่าไหร่นะถ้าเกิดว่าใครมาผิดทางแบบเมื่อกี้นี้ผมเกือบจะต้อง reset แล้วนะลืมนะว่าสมบัติกล่อง ตัวนี้อยู่ที่ไหนเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครไม่ไหวก็สามารถเพิ่มเลือดได้เนาะจะมีจุดเพิ่มเลือดให้อยู่นะ มีอยู่ที่เดียวเหรอน่าจะมีอยู่ที่เดียวนะ สำหรับแมปนี้นะอ่ะก็ของครบแล้ว ตอนนี้ก็ ตำรานะหนังสือหนานหัวได้แล้วหีบสมบัติครบ5กล่องโอเคออกมาดูกันว่าพลังจะเพิ่มเท่าไหร่นะ มิตินะครับ เปิดใช้งานปึ๊บ ปั๊บ เพิ่มมาเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวไปดูนะ102 ล้านนะครับ อ่ะก็ได้ทองได้ยากาย ได้สมบัตินะสมบัติหีบสมบัติแบบเลือกนะ10 อันอ่ะก็ ประมาณนี้นะสำหรับ ดันเจียนห้วงมิติตัวที่3นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ